สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ pupaetoys อีกครั้งหนึ่งนะคะ เย้ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าย come4arts นะคะ ตัวนี้เปิดขายที่ในงาน QTX เท่านั้นนะคะ แล้วก็มี ผลิตเนี่ย worldwide เนี่ยแค่ 30 ตัวเท่านั้นนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ผลิตน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้เป้ยังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้ได้มาสักพักหนึ่งแหละ โอเค เรามาดูกัน ชึบ ด้านหลังที่เห็นที่สงสัยอาจจะเป็นรีวิวคราวที่แล้วนะคะ รีวิวของคลิปที่แล้ว Doomsday นะคะ ค่ายเดียวกันค่ะ โอเค ชึบ ชึบ นี่เรา unbox พร้อมกันเลย ตัวนี้ราคาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หมื่นต้นๆนะคะ 9,900 หรือหมื่นต้นๆนิดๆนะคะ ก็จะมี ในกล่องเนี่ยก็จะมีสเก็ตบอร์ดนะคะ กระป๋องสเปรย์ แล้วก็กระป๋องสเปรย์แบบ หน้าบูหน้าบู <laughs> แล้วก็ไฟที่พ่นนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้เรามาดูกัน ชึบ เราดูกระป๋องหน้าบูกันก่อน เฮ้ย กระป๋องหน้าบูน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ล่วงไปแล้ว น่ารัก น่ารัก น่ารักเลย นี่เขียน come4arts ข้างหลังด้วย เอ้ย น่ารัก อันนี้กระป๋อง ปกตินะคะ ลองแกะก่อน นี่ปึ๊บ ออกมาเป็นแบบนี้ ชื่อนี่กระป๋องปกติ แต่ไฟเนี่ยใส่ตรงไหนเนาะ ไฟน่าจะใส่ อ๋อ โอเค เข้าใจละ อันนี้นะคะ แบบก็ว่าเอา มาว่าแบบ กด แล้วก็มีไฟออกมา เป็นสเปรย์ เป็นสี นี่สวยนะคะ สวย อันนี้เราวางนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดนะคะ สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด ชึบ นี่เป็นสเก็ตบอร์ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกัน โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวกัน ชึบ โอ้รองเท้าเท่นะ รองเท้าสลับสี รองเท้าเท่นะ รองเท้าเท่ กางเกงใส่กางเกงขาสั้นนะ อันนี้เหมือนนาจาเลยอะนะ น่าจะนาจาปะ เสื้อเท่ เสื้อเท่ โอเค มือเปลี่ยนอ่ะจะไม่มีให้นะคะ มันจะมีมาเท่านี้ เรามาแกะดูนี่ ชึบชึบ โอเค ก็จะมี ตัวนี้ เป็น อันนี้ฟิกติดเลยนะคะ น่าจะแกะได้อยู่ กราฟฟิตี้ กราฟฟิตี้ นี่ เสื้อ ด้านใน ก็โดยรวมก็โอเคนะคะ สวย สวย สวยเลยแหละ สวย เท่เลย เสื้อเป็นแบบออกแนวเสื้อเป็นแบบ ผ้าแบบ ผ้าเหมือนผ้าแบบ ผ้ากันฝนปะ แต่ไม่เชิงอ่ะ เป็นบอกไม่ถูกอ่ะ แต่สวยดี เดี๋ยวเราจะมาให้เขากดนี้ แต่นี้อาจจะต้องหา เขาเรียกว่าอะไรนะ กาวดินน้ำมันมาแปะ จะประมาณนี้นะ โดยรวมสวยดีค่ะ แต่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงนะคะ ราคาอาจจะสูงไปหน่อย แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ ก็ หายากด้วย ผลิตน้อยด้วย ก็อาจจะ มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ราคาเปิดตัวก็ค่อนข้างสูงไปหน่อย เป้ก็หาให้ลูกค้าไปได้หลายคนละ แต่ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 9,900 ถึง 10,000 ต้นๆนะคะ ประมาณนี้ ต้องเอากาวดินน้ำมันมาแปะถึงจะอยู่ สวยงาม แต่ถ้าเปิดปุ๊บหล่นเลยแหละ เปิดจานหมุนปุ๊บหล่นเลย เอ้ย ไม่หล่น ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่า ตามหาหรือยังไงหรืออยากได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนก็ติดต่อ pupaetoys มาได้นะคะ ก็ไปที่เพจ Facebook หรือไม่ก็ IG Shopee อะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อผ่าน มาทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรในคลิปหน้าเนี่ยติดตามชมกันได้ในช่องนะคะ หรือไม่ก็ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากให้กำลังใจปูเป้ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย